เป้าหมายเงินเก็บก้อนแรกควรเป็นเท่าไหร่ดีอยากชวนทุกคนมาหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเพสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับคลิปนี้นะครับอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของเงินเก็บนะฮะซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็น่าจะมีเป้าหมายในเรื่องของเงินเก็บเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันทุกคนแหละนะครับสำหรับบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มก็ได้เนาะนะครับหรือว่าบางคนอาจจะตั้งมาตั้งแต่ต้นปีนะฮะซึ่งตอนนี้แผนของคุณเป็นยังไงบ้างอย่าลืมเข้าไปอัปเดตนะครับทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเปิดรับคำปรึกษาเนาะว่าใครสนใจเข้ามาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการเงินเกี่ยวกับแผนการเงินเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันแบบ1ต่อ1ได้หรือว่าส่งข้อมูลเข้ามานะครับแล้วก็ให้ผมแนะนำคอมเมนต์กลับไปเป็นเทคก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum นะครับทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผมพูดคุยไปผมว่ามันก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเงินเก็บเนาะนะครับซึ่งเคสเนี้ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยเริ่มจัดการเงินได้ดีขึ้นเริ่มสามารถสะสมเงินเก็บได้นะครับทีนี้ก็เริ่มวางแผนแล้วว่าเฮ้ยเงินเก็บของเราเนี่ยอยากมี 100,000 บาทแรกภายในปีนี้เนาะนะครับทีนี้อยากลงทุนจะลงทุนอะไรดีนะครับทีนี้นะครับผมก็แนะนำไปครับว่าก่อนที่เราจะกำหนดเป้าหมายหรือว่าเลือกเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอะไรเนี่ยนะครับอยากให้ดูในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับเป้าหมายในการเก็บเงินนะครับในการลงทุนหรือว่าการใช้เงินก้อนนี้ของเราก่อนนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีแผนเนาะนะฮะว่าอยากเงินเก็บให้ได้เท่านั้นเท่านี้นะครับอยากเก็บ 100,000 บาทแรกอยากเก็บ 10,000 บาทแรกหรือบางคนอาจจะอยากเก็บ1 ล้านบาทแรกเลยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคุณควรจะต้องแผนในเรื่องของเป้าหมายเงินเก็บของคุณยังไงนะฮะแล้วเงินเก็บก้อนแรกของคุณจริงๆควรเป็นเท่าไหร่นะครับเงินเก็บก้อนแรกของคุณกับผมอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะซึ่งเราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมๆกันครับอันดับแรกเลยนะครับที่คุณจำเป็นที่จะต้องดูเนาะนะครับว่าเป้าหมายเงินเก็บก้อนแรกของคุณเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าแบบนี้ครับสำหรับหลายๆคนที่มีเป้าหมายที่อยากจะใช้เงินก้อนนี้นะครับบางคนมีแผนอาจจะอยากเก็บเงินนะฮะเพื่อส่งลูกเรียนนะครับบางคนอาจจะอยากเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านหลังใหม่ซื้อรถคันใหม่นะครับตรงนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะนะครับก็คือเป้าหมายแบบที่เราอยากใช้เงินก้อนนี้นะครับแต่ว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยก็อยากมีแผนที่จะเก็บเงินเฉยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วการเก็บเงินเฉยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะต่างจากการเก็บเงินเพื่อทำตามเป้าหมายเพราะทำตามเป้าหมายเราสามารถประเมินได้เลยถูกไหมว่าเราอยากซื้อบ้านราคาเท่าไหร่เราอยากส่งลูกเรียนเราน่าจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายที่มันสามารถกำหนดเป็นตัวเลขได้แบบชัดเจนเลยแต่สำหรับหลายๆคนที่กำหนดเป็นตัวเลขเฉยๆเนาะนะครับว่าเฮ้ยฉันอยากมีเป้าที่อยากเก็บเงิน 100,000 บาทแรกอยากเก็บเงิน1 ล้านบาทแรกนะครับทีนี้ถ้าเรายังไม่มีแผนสำหรับการใช้เงินก้อนนี้นะครับผมอยากให้คุณเนี่ยกระเถิบกรอบในเรื่องของเป้าหมายของเงินก้อนนี้ชัดเจนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเวลาที่เราเนี่ยเอาเงินก้อนนี้นะครับไปเก็บไว้จะฝากดิจิตอลก็ได้เนาะไปซื้อหุ้นกู้ก็ได้ไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทต่างๆตรงนี้มันมีในเรื่องของผลตอบแทนมันมีในเรื่องของระยะเวลาและที่สำคัญมันมีในเรื่องของความเสี่ยงด้วยดังนั้นคุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปไว้ตรงไหนเนี่ยก็ให้มันถูกที่นะฮะอิงตามเป้าหมายการใช้เงินของคุณด้วยนะครับก็เลยคลิปนี้ก็เลยอยากชวน ทุกคนมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเป้าหมายการใช้เงินแหละนะฮะว่าจริงๆแล้วสมมุติถ้าคุณมีเป้าหมายที่มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากก็คืออยากเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้นะครับก็เงินก้อนแรกเลยที่ผมอยากให้คุณเนี่ยดูก็คือในเรื่องของตัวเงินสดสำรองฉุกเฉินเนาะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นแก่นสำคัญเลยนะครับสำหรับการเก็บเงินนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับความไม่แน่นอนเนาะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้ครับว่าความไม่แน่นอนในชีวิตเราเนี่ยก็คือความไม่แน่นอนนะครับทีนี้เมื่อเรามีความไม่แน่นอนเต็มไปหมดเลยเนาะนะครับในเรื่องของงานก็ดีนะครับความเสี่ยงในงานก็ดีนะครับหรือว่าความเสี่ยงสำหรับค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันอาจจะโผล่เข้ามาแบบที่เราไม่คาดคิดตรงเนี้ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นนะครับดังนั้นแล้วเงินเก็บก้อนแรกถ้ายังไม่มีแผนใช้นะสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก่อนก็คือในเรื่องของตัวเงินสดสำรองฉุกเฉินหลายหลายคนอาจจะมีความสามารถในการหาเงินเก่งมากนะฮะแต่ว่าพอถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะครับหรือว่างานอาจจะเกิดมีปัญหาตรงนี้อาจจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินก็ได้นะครับดังนั้นแล้วเงินก้อนแรกที่อยากให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือในส่วนของตัวเงินสดสำรองฉุกเฉินเนาะทีนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงเงินสดสำรองฉุกเฉินแล้วเนี่ยเป้าของเราแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับทีนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูในหน้าจอนี้พร้อมๆกันทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัวไฟล์นะฮะในการกำหนดเป้าหมายการเงินกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะฮะผมแจกไฟล์นี้ไปหลายครั้งแล้วแหละนะครับก็ลองไปคำนวณกันดูเนาะนะครับแต่ว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์ Lumpsum ลงมาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ยส่งไฟล์ตัวนี้ไปให้คุณก็ลองเอาไปคำนวณดูนะครับซึ่งจริงๆไฟล์ตัวนี้มันสามารถช่วยให้คุณเนี่ยกำหนดเป้าหมายนะครับแล้วก็ใส่จำนวนปีใส่ผลตอบแทนคำนวณออกมาเลยว่าต่อเดือนของคุณเนี่ยจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่เนาะนะครับก็ถ้าใครสนใจสามารถพิมพ์ Lumpsum ลงมาด้านล่างนี้ได้นะครับโอเคทีนี้มาพูดกันต่อนะครับว่าไอ้การกำหนดเป้าหมายการเงินแบบที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะกำหนดไว้ที่ 100,000 บาทคล้ายๆเคสนี้นะครับแต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าสมมุติเงินก้อนแรกของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะปิดความเสี่ยงเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายการใช้เงินแบบชัดเจนนะครับผมแนะนำให้เราเนี่ยนะฮะอิงตามในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายประจำวันของเรานะครับค่าใช้จ่ายรายเดือนของเรานะฮะลองดูซิว่าตัวเราเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเคสนี้เนาะนะครับก็บ่งบอกอะไรตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าถ้าสมมุตินะเราเกิดตกงานเกิดงานมีปัญหานะครับที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องออกงานเนาะนะครับแบบเนี้ยในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยยังเพียงพอนะเรายังมีเงินเก็บเพียงพอสำหรับการเคลียร์ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ต้องลดคุณภาพชีวิตตัวเองลงนะครับทีนี้แล้วเราจะประเมินยังไงล่ะว่าเงินเก็บก้อนแรกมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็มองเป็นแบบนี้ครับต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าตามคอนเซ็ปต์ของการวางแผนการเงินเนี่ยถ้าแบบ safe ๆเลยเรามองกันไว้ที่6เดือนครับผมก็คืออิงจากค่าใช้จ่าย 22,200 ตรงเนี้ย นะครับคูณ6อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่คุณจำเป็นที่จะต้องเก็บนะครับซึ่งถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้แสดงว่าไอ้เป้าแสนแรกของคุณเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับคุณอาจจะต้องกระเถิบขึ้นมา133,200 ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าอย่างบางคนก็ลองประเมินเนาะนะครับอย่างเคสที่ผมเจอเนี่ยนะครับทำงานราชการนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องงานเนี่ยมันอาจจะ drop ลงไปถูกไหมนะครับก้อนแรกที่เราอาจจะต้องมีก่อนนะครับก็อาจจะเป็น3เดือนก็ได้สมมติ 22,200 เหมือนเดิมเนาะนะครับคูณ 3 เดือนนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ 66,600 นะครับซึ่งถามว่าสมมุติเราเก็บเป็น 3 เดือนแบบนี้ 66,600 เป้าหมายมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึง 100,000 บาทแรก ถูกไหมนะครับทีนี้ถามว่ามันมีผลอะไรล่ะที่แยกเก็บแบบนี้นะครับเป็นเงินสดสำรองหรือว่าเงินสำหรับทำตามเป้าหมายอื่นมันมีผลอะไรนะครับมันมีผลต่อการเลือกเอาเงินก้อนนี้ไปเก็บไว้ในไหนเอาไปลงทุนไว้ตรงไหนนะครับหลายหลายครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเงินก้อนนี้ทั้งหมดเลยเมื่อกี้ 60,000 ผมตีกลมๆเนาะ 66,000 เก็บเสร็จแล้วเอาไปใส่ผลตอบแทนนะครับที่ 5% ไหมฮะหุ้นสมมตินะครับใส่ผลตอบแทนที่ 5% จากเงิน 66,000 ตรงเนี้ยนะครับรวมกับผลตอบแทนคุณอาจจะเก็บต่อเดือนเนี่ยน้อยลงแต่ถ้าเป้าวัตถุประสงค์การใช้เงินก้อนเนี้ยนะครับมันจำเป็นคือถ้าฉุกเฉินเราจำเป็นที่จะต้องดึงเงินก้อนนี้มาใช้กลับกลายเป็นตอนนั้นตลาดหุ้นไม่ดีนะฮะผลตอบแทนการลงทุนไม่ดีนะครับคุณขาดทุนตรงนี้และคุณก็จะไปขาดทุนตรงไหนอีกไปขาดทุนในเรื่องของถ้าจำเป็นจะต้องใช้เงินอาจจะต้องไปกู้เงินเพิ่มมาอีกนะครับก็จะไปเสียดอกเบี้ยตรงนั้นเนี่ย2ต่อดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อการกำหนดวัตถุประสงค์ในการลงทุนด้วยนะครับสมมติเงินเก็บก้อนนี้นะครับคุณมองไว้ว่าเฮ้ยคุณเก็บไว้สำหรับเงินสดสำรองฉุกเฉินนะครับคุณอาจจะเก็บไว้ในเงินฝากดิจิตอลก็ได้เนาะหรือว่าในสินทรัพย์ที่มันมีสภาพคล่องสูงนะครับก็อาจจะเก็บเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,400 ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้แล้วนะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีครอบครัว support ถ้าเกิดปัญหาเรื่องเงินฉันสามารถไปหยิบยืมไปเบิกที่บ้านได้สมมติเนาะเป็นเคสแบบนี้นะครับเงินก้อนนี้ฉันอยากเก็บเอาไว้นะ 300,000 บาทสมมติ 300,000 บาท ไว้ส่งลูกเรียนไว้ส่งลูกเรียนสมมุติเนาะนะครับถ้ากำหนดเก็บ1ปีเนี่ยด้วยผลตอบแทน 1.5% นะครับเป้าหมายนี้เป็นเป้าหมายสำคัญถูกไหมนะครับเพราะว่าสมมุติถ้าถึงเวลาพอร์ตของคุณขาดทุนนะฮะลูกไม่ได้เรียนแบบนี้เราก็คงไม่ happy เนาะนะครับดังนั้นแล้วสมมติผลตอบแทนไว้ที่ 1.5% ทีนี้ถ้าสมมตินะจากเป้าเงินเก็บ 300,000 เนี่ยคุณจะต้องเก็บอยู่ที่ 24,829 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเราประเมินแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป้าหมายนี้มันสามารถกระเถิบระยะเวลาไปได้เนาะนะครับเป้าหมายนี้เราจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนนี้จริงๆ 300,000 แต่ว่ามันไม่ใช่ภายในปีนี้คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบีบตัวเองในการเก็บสำหรับปีนี้เท่านั้นนะครับคุณอาจจะยืดระยะเวลาไป2ปีได้ไหมจากเก็บเมื่อสักครู่นี้ 24,000 ก็เหลือ 12,000 แล้วก็เหลือครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะใช้3ปีก็ได้ แบบเนี้ยนะครับมันก็จะเหลือแค่ 8,000 เท่านั้นนะครับหรือถ้ากระเถิบผลตอบแทนขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น 2.5 เงินเก็บของคุณนะครับก็จะเหลือประมาณ 8,000 ถ้วนเท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเงินเก็บก้อนแรกของคุณนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของจำนวนเงินที่เราอยากได้เนาะผมอยากให้ดูในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการเก็บเงินก้อนนี้ด้วยนะครับซึ่งหากใครยังไม่มีเป้าไม่มีแผนอะไรเงินเก็บก้อนแรกเลยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือในส่วนของตัวเงินสดสำรองฉุกเฉินเพื่อปิดความเสี่ยงนะครับให้ตัวคุณเองฮะโอเคทั้งหมดนี้นะครับก็น่าจะได้ไอเดียเนาะสำหรับหลายๆคนนะครับที่วางแผนวางเป้าหมายนะฮะอยากมีเงินเก็บ 100,000 บาทแรก1 ล้านบาทแรกนะครับก็ลองทำให้ในส่วนของตัวเงินเก็บของคุณเนี่ยนะครับเป้าหมายในการใช้ เงินของคุณเนี่ยมันกระชับเพิ่มมากขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียเนาะในการเอาไปปรับใช้นะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ไฟล์ตัวนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เราแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ Lumpsum เข้ามาด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมให้ทีมงานเนี่ยจัดส่งไฟล์นี้ไปให้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ